สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะฮะตอนนี้เรามีภารกิจมาซื้อผักนะครับผม ซื้อผัก ซื้อมะเขือเขือไปที่เฝ้าแม่แบบเป็นกิโลเลย วันนี้ ติ๋วซื้อเป็นมัดเลยวะ เห็นไหมมัดมัดง่ายเลยไหม
ไม่อยาก
ต้นหอมไหม
ไม่ไม่เอาไปทำหมูจุ่มเฉย
เพื่อไว้เด้เผื่อมันเบิด อยู่หลายมื้อเลยซะ
คนคิดว่าสิบ่ได้มาเมืองไม่ได้มา มาเท่าไหร่ล่ะ
บ่มีเลย
มีด้านนู้นไง เพื่อนมันขาย
นี่ครับบรรยากาศ อยู่ไสน้อ มาตรงนี้เหรอเตี๋ยว นี่นะ อันนี้มัดตั้งบาทครับ
มัดละสิบค่ะ
มันถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ
อ่าเป็นโลโลเท่าไหร่หอม โลละแปดสิบ
เอาเป็นโลเลยเหรอ
โลก็คือหอมอันหนึ่งนะแปดสิบบาทจะไปทำอะไรกินเหรอ
แม่น บางทีเราเก็บไว้มื้อหน้าเด้ มา ไม่ใช่แบบนี้มาอันนี้อันละสิบ
เอาทำไมไม่ซื้อแบบนี้นี่มันก็ต้องใช้ผักอันนี้ด้วย
มา
อืมเอาแบบนี้แล้วก็เอานี้มัดนึง
เออ แบบนี้สอง
เออแค่นั้นแหละ
แล้วก็แบบนี้สองมา
อ่ะเอานี่ไหมล่ะ
นี่เนาะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
นี่นะ
มัดละซาวจ้า
หรือเอาแค่นี้
นี่ครับ
ขายแพง
ให้เอาบ่นี่
มัดละซาว
เอาบ่นี่อ๋อ
เอาอันนี้นะคะ
ซาว
มีเส้นนำบ่
นี่ค่ะ
เออพอดีแล้ว
เอาผักอันนั้นด้วยไหม
เอออันอันนี้อะไร อันนี้มัดหนึ่ง ขนาดซื้อไปหรือมั้งเขาบอกซื้อเท่านี้ไหม
เนี่ย แล้วบอกว่าไปพักเม็ดหมูจุ่มเนี่ยหรอ
เราบอกแค่ต้นหอมกับผักชีบอกเบียร์นะครับนั่น จ่ายกันหรือไหม เอาติ๋วจ่ายกันหรือไหม นี่ครับนี่ พริกได้ติ๋วพริกน้ำมันนี่
สิบบาท จ้า
อืมนี่นะ
เยอะขึ้น
มะนาวโอเคเสื้อเนี่ยแบบแบบใดแบบนี้มั้ย ติ๋ว
หน่วยเขามันตกกันหน่อยเลย เอาอันนี้ค่ะท่านตัว สวัสดี
นี่
หนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งตัวครบ จ่ายงั้นมา
จ้าจ่ายแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ค่ะ
ครบ
ได้อ้วนจะบอกให้ร้อย
อ๋อ มะนาวหรือยังคะ
เอาแล้ว
มะนาวมีตัวของ
มะนาวมะเขือครบ ตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับ ครบแล้ว เตรียมไปกินบ่ล่ะเจ๊
เอาอะไรล่ะ
ไปกินยังมาละ
ไปดูไปเดินไปดู
ผมกินกินแล้วเอ้ยพริกด้วยค่ะ พริกนี่แหละเอาแล้วเอาพริกนี่น้ำมา พริกนี่มา อ๋อ เดินเลาะกันนะครับ ซื้อแน่ไปกินมาเย็นมาละเดี๋ยว อันไหนมีผลไม้ นี่นะครับทุกคน เรามาเนี่ยก็ จะค่ำแล้วนะทุกคนจะค่ำแล้ว
แด้
อืม โอเคตอนนี้เบียร์ก็ได้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินเลาะก่อนได้ทุกคนเด้อนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ